ถั่วแระเชิญยิ้มน้ำตาคลอบอกว่าไม่ได้ถือครองที่ดินวัดส่วนเรื่องของการรับเงินมีการรับมาจริงไปทำสมาคมเชียร์ไทยรวมถึงสร้างละครคุณธรรมมีการยืมเงิน
ไม่ครับไม่ครับ
สองแสนบาทมีหลักฐานตรวจสอบได้ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ ไม่ครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้
ทุกคนเลยที่ลงมาในโซเชียลทั้งหมดเนี่ยผมเสียหายทั้งหมด ครอบครัวผมต้องเป็นยังไงอะ นอนไม่ได้กินไม่หลับกันอย่างเงี้ย ผมรู้ว่าอาชีพสื่อผมรู้ คิดวิเคราะห์แยกแยะให้ผมไหมล่ะ
นายศรสุธาหรือว่าถั่วแระตลกชื่อดังระบายความอัดอั้นตันใจกับนักข่าวหลังให้ปากคำกับตำรวจกรณีทิศอลงกตแต่งตั้งให้เป็นนายกสมาคมเชียร์ไทยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
อ่าก็ก็ดูมีหลักฐาน
รับเงินค่าใช้จ่ายสูงสุดหลักแสนตามเชียร์ทีมไทยทั้งในและต่างประเทศ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ พี่สุรทำไปเนี่ย
นอกจากนี้ยังมีเงินที่รับมาในส่วนของการสร้างหนังพลังบุญสามตอนตอนละ
นะครับน่าจะเป็น
สามแสน บาทยืนยันทำด้วยความบริสุทธิ์มีหลักฐานการโอนเงินตรวจสอบได้ปฏิเสธไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการครอบครองที่ดินวัดพระบาทน้ำพุพร้อมท้าให้ตรวจสอบรายชื่อกับกรมที่ดินรวมถึงการยืมเงินช่วงโควิดจำนวน สองแสน บาทแต่คืนครบหมดแล้วทางด้านของบิ๊กเต่าพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วยืนยันว่าสิ่งที่นายถั่วแระทำเป็นการจ้างแบบเหมางานนำข้อมูลไปชี้แจงกับทางพนักงานสอบสวนได้แต่คนที่ยังไม่เข้าชี้แจงกับพนักงานสอบสวนหรือยังไม่นำทรัพย์สินของวัดมาคืน
มันสำเร็จแล้ว เอามาเอามาพบพนักงานสอบสวนหน่อยถ้าใครรู้ก็มาพบแล้วปราบเทพเจ้าปราบผีกันหน่อยนะ
อาจไม่ได้รับสิทธิ์การชี้แจงเช่นเดียวกับคนอื่นฟังเสียงหน่อยค่ะ
ทักทายกันหน่อย นะครับโอเคนะ ยี่สิบสี่ประเด็นที่กำลังตรวจสอบนะครับเพราะฉะนั้นณณปัจจุบันนี้มีคนเอาทรัพย์สินมาคืนแล้ว มากพอสมควรแต่บางคนยังนั่งทับสิทธิ์อยู่นั่งทับทรัพย์สินของวัดอยู่นะครับผมขอ แจ้งเตือนไป อีกสักครั้งหนึ่งนะครับให้รีบมานะครับถ้าไม่รีบมา ท่านอาจจะไม่ได้รับสิทธิ์นะครับเหมือนคนอื่น
ส่วนที่บอกว่าตลกชื่อดังถือครองโฉนดที่ดินวัดยืนยันว่าไม่ใช่นายถั่วแระบางคนยังให้การช่วยเหลือผู้ต้องหาเดี๋ยวหลังจากนี้จะออกหมายเรียกดาราตลกหรือว่านักธุรกิจร้อยล้านที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับวัดเพิ่มเติมหรือไม่บอกว่าให้จับตาสิบวันหลังจากนี้ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ